ยาเด้
คือกันบ่
สุขสบายดี
สบายดี
สบายดี FC ทุกท่านทุกคน สบายดี FC ทุกท่านทุกคนเด้อ
โอ้ยบริทาเปลงมาเขา
<coughs> เอื้อยเลี้ยง
รู้แล้ว
ก็รู้อยู่แล้ว
เอื้อยเลี้ยงเพิ่นกำลังจัดอาหารการกินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องฝั่งไทย
อยู่หมู่บ้านเอื้อยหมู่บ้าน
บ้านทับรังตำบลเมืองนาดอำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
จ้าได้เรื่องได้เรื่อง
โดย โด
ได้เรื่องได้เรื่อง FC ถามป้าเมาตอบบ่ได้
อืม
ลืมพี่ละไม้บอกแล้วลืม
พี่ทำไมบอก
บอกแล้วลืมป้าก็บอกแล้วลืม
บ๊ายบายไหนจะบอก
อันนี้เพิ่นจัดไว้ถวาย
ถวาย
ครูบาอาจารย์เลยพี่น้องเด้อ
หันเช้า
รอบเช้าครูบาอาจารย์หรือว่าพระสงฆ์ พระสงฆ์ พระสงฆ์มี10 องค์ได้เมื่อวานนี่ก็สิ10เท่าเก่าตีน้องเอ้ย
เก้าพระพุทธค่ะ 10พระพุทธ
บ่ 10บ่ <laughs> อ๋อ
เรียกพระพุทธนะคะ10 องค์
นี่เอ้ยเลี้ยง ตอนนี้กำลังจัดเตรียมจะใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ พิธีใส่บาตรก็จะมีข้าวสวย แล้วก็มีภาชนะ ใส่ข้าว ที่วางไว้เป็นจุด วางไว้เป็นจุดคือหม้อข้าวบอนเฮาที่จะไปเตรียมใส่บาตร
พลา นาโลกมาธรรมทาตยังคันติ อวิธินาทิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิกาลาทิเลกชวลังอติมัน
เสร็จ
ทาวากิยากรรมสเน
พิธีใส่บาตร
วสุทานุนันตัง ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุทิตคาคมติหัน นุกันตังภาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิ
ก็สิแบบอยู่ฝั่งลาวเจ้าภาพใส่ก่อน
ทัตมโน ทิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลา ตวานกัตถมุขลังอิวะคาพินิยาติจายโทตวจนังชนะก ยมัน สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายาติสัจจกวา วาทาพิโยติตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโต มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโท
นันทภุชคังวิพุทัง
มเหติงโกเตนะเถระพุทธเกนะธมาปยันโตอิทุ สวิธินาชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิทุกข อิพุทธเกนะสุขันธหาทังพระมังวิสุทธิจุติเม ญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาวานะเนกวิวิธานิจุปันทวา
นะ
สุขังอธิธมายนโรสัพปัญโย
ไปแล้ว ถือไป
มหาการุณิโกนาโถ
หิตายะ
พระปานินังโกเรตวาปาลมิจัตตาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอ นะสัจจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต ทิยาโมเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวัง
วิชโย
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปะวิโก
คะเล
อภิเสเกสัพพพุทธานังสังฆปะโตปโมทติสุนังตัง สุปภาตังสุโหตินังสุขโนสุโมโหโตจตุจิ รัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทัก ปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทัก
ขินา
Katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena.
ພິທີໃສ່ບາດຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຫຼືອແຕ່ພິທີຖວາຍ. ຕິດຕາມຊົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຊ່ວງເປັນຕອນ. ພີ່ນ້ອງກໍຊິນັ່ງຢູ່ທາງໂຕະນຳ.
เอาพร้อมแล้วตั้งใจถวายข้าวพระพุทธพร้อมกับเจ้าภาพทุกคนนะครับ Imāni mahākaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa
oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho
imāni.
ໄປ ເຄນ <coughs> ຄົບຢູ່ບໍ່?
หลังจากนี้ก็เจ้าภาพที่จะถวายปัจจัยแก่พระภิกษุก็ขอต้องเตรียม
ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ. ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ຊຸດທີສອງກໍຈະຖວາຍປັດໄຈ. ຊຸດທີໜຶ່ງຖວາຍເຂົ້າ ຖວາຍອາຫານ.
หลังจากพระคุณเจ้าฉันเสร็จผมจะให้เจ้าหน้าที่เก็บลงด้านล่างเลยได้ให้ทานบนนี้นะครับบรรดาพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่าคอยรับเศษสังนะครับคือผมจะให้เก็บลงไปด้านล่างเลยนะครับเพื่อนะครับเราจะได้ รักษาพื้นที่ตรงนี้นะครับให้มันสะดวกนะครับไม่ให้เสียเวลาตรงนี้ท่านลงไปรับประทานข้างล่างเลยบรรดาพี่น้องปู่ย่าตายายหรือคณะเจ้าภาพจะรับประทานอาหารก็ขอเรียนเชิญที่โรงทานนะครับผู้ช่วยสังฆราชช่วยดูสถานที่นะครับตรงที่เราจัดไว้รองรับคณะกฐินนะครับสำหรับบรรดาพี่น้องปู่ย่าตายายสาธุชนบ้านเราอยู่ที่โรงทานนะครับสำหรับด้านบนนั้นเป็นคณะกฐินนะครับเราจัดเตรียมไว้นะครับแล้วก็พี่น้องปู่ย่าตายายลงด้านล่างเลยนะครับจะรับทานแต่เช้าสำหรับเศษสังตรงนี้เราจะยกลงไปด้านล่างนะครับขอแจ้งให้บรรดาพี่น้องได้รับทราบคือจะไม่มีการรับทานบนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลาเราจะได้การเตรียมพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากทางคุณพี่เชิญอสมเรานะครับหลังจากพระคุณเจ้าฉันเสร็จมาช่วยกันยกนะครับ คือทุกท่านนะครับอสมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทั้งรับแขกทั้งลงครัวนะครับแบ่งหน้าที่ฝากทุกท่านทุกคนอสมเรานะครับ
แล้วพิธีแล้วพระภิกษุสงฆ์เพิ่นก็จะฉันอาหารเนาะพี่น้องเนาะส่วนว่าแขกที่มาร่วมงานเจ้าภาพก็ลงไปรับประทานอาหารอยู่โรงทานอยู่หรือว่าโรงอาหาร อยู่ด้านล่างเนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเพิ่นว่า แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย บ่ได้ รับประทานอาหารอยู่ในศาลานี้แม่นจะเป็นโรงอาหารอยู่ ที่พวกเฮา รับประทานเมื่อคืนนี้ ส่วนอยู่เทิงศาลานี่สิมีแต่พระภิกษุสงฆ์ ครูบาอาจารย์เนาะฉันอาหารอยู่เทิงๆ นี่ ก็สิเรียบร้อยเนาะ บ่ปนกัน สิลงไป
ครับบรรดาพี่น้องนะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเรานะครับพอที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
นั่นเป็น บ่อนรับประทานอาหาร หรือว่าโรงรับประทานอาหารอยู่
ภาชนะด้านบนขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญมาช่วยกันนะครับด้านบน
ทางหน้าหั้น
เก็บลงไปเลยนะครับเก็บลงไปเลยหลังจากพระพุทธเจ้าเสร็จก็จะได้ทยอยสำรับกับข้าวนะครับมาช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไป โอ้ย ไปลูกลงไป มันจะลมของ ยืนนาน
สบายดีจ้า
ครับคือช่วยทำมากเพราะว่าในปกตินั้นเราทำไว้ให้เฉพาะคณะกฐินนะครับสำหรับบรรดาพี่น้องปู่ย่าตายายเราก็เป็นแบบบุฟเฟ่ที่โรงทานนะครับช่วยจัดด้วยช่วยทำมากกับ
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้วกลับบ้าน สิไปแห่กองกฐินแล้วบ้าน ไป โอ้โหป้านาง
เจ้าหน้าที่ที่ดูอยู่ตรงนั้นคุณที่ทูลอสมเรานะครับขอความอนุเคราะห์มาช่วยยกสำรับด้านบนด้วยนะครับ อยู่โรงทานก็สักคนสองคนนะครับคือ เรียกใช้เลย
หลังจากที่แล้วพิธีใส่บาตร แล้วก็มาขนพุ่มกฐินออกไป ไปวัดพุ่นละพี่น้องเนาะขั้นตอน ที่
เอาตัวนี้
แห่กฐิน
นี่มาเอาตัวนี้มา
ถ้าเบิ่งเนาะสิต่างกันกับบ้านเฮาอยู่บ่
มาเอาโทรศัพท์จาก
แต่ว่าขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนติดตามชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โชคดีเบิดสุขุสุคน
เขียวมันจะเป็นไร
ที่เขาเบิ่งเขาชม สวยสวย โอ้เอื้อยงามงาม เอาเข้ากันเลย เข้ากันเลยกับเสืออ้ายนะโอ้ยหล่อหล่อหล่อ <laughs> หล่อสวย
หมอล้าน ถ่ายรูปสิถ่ายรูปคู่ เออถ่ายไปเลย
งามงามงาม
แล้วก็ให้มันบ่ได้ภาพอีกนะนาง นะตะกี้นี่บ่ได้ภาพมาเทื่อเอาหนึ่งเราไม่เหลือ
งามเอื้อย
นะตะกี้อยู่วัดบ่ได้ภาพมาเทื่อหนึ่งเราไม่เหลือ
ได้ได้ได้ เอาตลอดเลยภาพ